ศาสตร์ว่ามาย่างงานกาชาดร้อยวันพันปี มาย่างงานกาชาดยังกลางคืนครับ งานแห่เทียน ปกติก็บ่ค่อยย่างยามกลางคืนหรอกครับ ฝนตกค่ำ นักแสดงเปียกเบิดครับ เด็กน้อยนักเรียนแต่อีตนครับ ยังซ้อมบ่ทันได้แล้วเด้อครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง สิไปหางานกาชาดแล้ว สิไปหาคำสีครับพี่น้อง กับบ่าวสุก กับอากอย กับบ่าวดรีมอยู่เฮือนบ่าวอัน ขวมมาแต่เมืองอุบลครับ มาฮอดโลตัสวารินครับ เอา ข่อยสิไปแนวใดล่ะนี่ พี่น้อง
สูงอยู่ตัวนี้ อ๋อ ดูเก่งขึ้น
เอ้า ข่อยสิไปแนวใด ข่อยสิไปได้บ่นี่
เอาเลยรถสูง
รถเก๋งนั่นแหม เอา พี่น้อง ตกคราวเดียวหนึ่งเด้ เดี๋ยวให้ตีถ่ายให้ สวัสดีครับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ ว่างานนี้เฮามาแต่ย่างงานกาชาด ฝนกระตกห้ำนะครับ ร้อยวันพันปีบ่เคยไปย่างครับ ใส่เลนส์วายก็ได้ ไปย่างงานกาชาดมาครับ บ่าวสุกเพิ่นมาแชทมาบอกว่าฮอดแล้ว ว่าซั่น ฮอดหว่าง 6 โมงอะครับ ตอนนี้ก็สิ 2 ทุ่มแล้ว <coughs> ติดฝนครับพี่น้อง ติดฝนอยู่ทงสีเมืองอุบล แล้วก็ออกมา มาวารินก็มาซื้อต้มเป็ดกับลาบเป็ดไปให้เพิ่นกินข้าวแลงครับ อยู่บ้านบ่าวอัน สิแวะเข้าไปเล่นนำเพิ่นครับ
อ๋อ ถ่วมสูงนั่น มอไซค์คันนี้
เอา ใต้ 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 ใต้
รอดบ่ เอา
อ๋อ เอา มันคือท่วมไวแท้ว่า แสดงว่านี่ตกหนักเลยนี่ แต่ว่ามันก็เป็นหม่องน้ำท่วมประจำอยู่แล้ว
เออ ท่วม
หน้าโลตัส หน้าแมคโคร บิ๊กซีนี่ ข้างหน้า แม่นเบิดเลย เฮาเรียนไว้เป็นคลื่น เฮ็ดคลื่นเลย มอเตอร์ไซค์ล้มเขาสิว่าหยัง
<laughs>
น้ำเฮือนอันกะท่วมพี่น้อง
ฮอดแล้วบ่
น้ำท่วมวาริน ฮอดแล้วนี่
โอ้
โอ้ คือกันดารแท้เนาะ บ้านบ่าวอันนี่ เอ้า นั่งรถบิ๊กมาดิ สอง สี่เป็นหก
ใครมา
เอ้า ข้อยก็นึกว่าบิ๊กบ่มา อ๋อนางอัดขั้นหนีมาตี
มาหมดเลยเหรอ
นับดูดิกี่คนข้างในนั้นอ่ะ
นี่เลย มันไม่เห็น
โอ้ต้มน่องงัว
เอามาเศร้าไอ้รอยเศร้าต้มเป็ดข้าวลาเป็ด
แล้ว
ขอยว่าได้ซื้อฝากเจ้าซื้อๆเด้
โอ้มีเก็บเงินน้ำอยู่วะนี่
เออขอยมาเก็บเงินแต่เด้เนี่ย
โอ้ซื้อฝากแอบก้อยกินหน่อยเด้อจับ กินเนื้อลาบเป็ด
แสดงว่ายังบ่ทันกินแสดงว่า
รอยเศร้าเด้
ยังบ่ทันได้กินแสดงว่าบ่ทันได้หาร
สวัสดีครับสบายดีมื้อนี้กลับมาอุบลเลยเด้อ
คอยกิน คอยกินผักซื่อๆก็เสียบ่นี่
เสีย
ว้าย
ต้องอาจจะจับไก่เสีย
กินโลดๆสมเจ้า
บ่ทันได้ใครบ่ทันมีใครกินแสดงว่าบ่ทันได้หารเนาะ
มา
เออ
สวัสดีครับสบายดีเด้อทัก้ทายสบายดี
โอ
ลี
FC พี่
คน
ลาเป็ด
ต่อพี่น้อง
ดังฟังเล่าครับ
พี่น้อง
ยิบ
เพิ่นบ่
โอ้บ่ได้ออก
ใส่ตา
ว่างมาจักเทื่อ
ช่องเจ้าเฮิงไงนี่
ตา
โดนแล้ว
ผมบ่ได้ออกช่องเจ้าตะดนเลยนี่เนาะ
โดนแล้วโดนแล้ว คอยไปหาเจ้าอันเมื่อวานมาก่อนอยู่
เอามาครับ
ก็บ่ได้ถ่าย
ตลาดอัน อยู่ตลาด <laughs> ตลาดจะขายกุ้งเขาก็บ่เห็น
บ่ ตาเอง
เขาว่ามันเจ๊งแล้ว
อย่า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 
พี่ต่อ เฮ็ดเองบ่เนี่ย
เมื่อวาน
จะลงจับไว้แล้ว
มือซื่นเนาะ
ไอ้ซื้อมา
มือซื่นนี่พี่ต่อไปฝั่งลาวเพิ่นก็เอาแก้ว
แก้วเบียร์
แก้วเบียร์แก้วไฮนิเก้นไปฝาก3-4หน่วยพี่น้องเนาะขอบคุณพี่ต่อเด้อขอบคุณ
แก้วหายากเลยน่ะ
แก้วหายากแก้วไฮนิเก้น
เออหาซื้อยาก
พี่ต่อเห็นแล้วบ่นี่
ฮะ
ไอ้เสียไปทุบถิ่ม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ของใหม่
รางวัลเพิ่น
โอ้ โหรวย
รางวัล
รางวัลชีวิตเพิ่น
เด้อบ่าวคำสี
ฮะยังก็สุก
รวยอหลี
เฮ้ย
มันจะเกินน่ะนะ
มี เหม็นกินคนด้วย
เจ็บดังเลยกู
ดังเป็นยังหันดังเป็นยังหัน
เจ็บดัง จักดังเป็นหยัง
ดังเหลี่ยมภาพภาพอยู่นะ
ดังแมบ
ดังแม่บ่โอ้
มื้อนี้พี่ต่อมันซื้ออันนี้มาฝากเด้อพี่น้องซื้อ
คอยบอกไว้ให้ไปลาบกินอยู่บ้านก็จะกินแปลงนะ
อัวม้ามาฝากเนาะ เพื่อนลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ด
เดี๋ยวสิซิมเบิ่งว่าลาบเป็ดฝั่งไทยกับฝั่งลาวตัวใดมันสิเด็ดกว่ากันเนาะ มันสิซ้ำ
แต่ก็ว่าแปลงเป็ดบ้านเจ้าแซ่บ
บ่แพ้กีตาร์แซ่บกว่า
มันสิซ้ำผู้สาวน้อยอยู่
อืม
อยาก
น้อยเนาะผู้สาวน้อยนี่แซ่บบ่เพิ่น
มันกับมีกีตาร์ดอก
อืม
โอ้ยมันสิไปสู้
เบิ่งคลิปเลยเด้อกีตาร์เบิ่งคลิปเลย
มันสิไปสู้โยดซะบ่
ใครว่าได้บ่ใครว่าได้บ่ข่อยพ่อไปที่ตลาด
บ่ได้เบิ่งคลิปเรามีแต่กีตาร์เบิ่งคลิป
สุก
คลิปเลย
พ่อพ่ออหลีเก่า
ให้บอกซื้อเขามากีตาร์มันสิบล็อกเฟ
พ่ออหลีเก่ามันอยู่ตลาด
แม่นบ่ผู้ใดผู้ใดวะ
ซเบิด
ยางมาสะกิดเอาเอ้าไอ้มาตอนไหนวะไอ้ตกใจเลยปั๊บ
มันคือหลายคนแท้
สวยแบบสวยคักอีหลี
ผู้สาวไอ้ซีมันมีหลายคนไอ้
อหลีเก่าเล่า
เต็มอยู่ บ่จักอีกีตาร์บ่จักอีเมย
โอเคโอเคครับซื้อ
เออ
ลาบมาให้วาวสุกครับ
ขอบคุณพี่ต่อเด้อลาบเพิ่นว่าสิเก็บเงินนำจนบ่กล้ากินแล้วเนี่ย
เออ <laughs> บ่เก็บหรอก ไปสิกาเก็บ
พวกน้องเก็บกันอะไรเมื่อกี้นี่
คนละ200เห็นปะเออเอานั่นแล้วมาให้
คนละ 200
เหลือมา200เพิ่น
ข่อยก็ได้
โอ้ลาเป็ดเป็นตาแสบซุกไปขวดไป
200รวมค่าที่พักกับอาหารวะ
แม่น
โอ้
เจ้าของบ้านบ่ต้องออกเพิ่นว่า
<laughs> คักคัก
เอาพี่ต่อเอา
เอาอันไปใส่
บาบิ๊ก
อันไป
เงินเฮาเหลือร้อยนึง200เด้อ
ล้างบ้าน บ่เฮ็ดหยัง
สมานฉันท์กัน
แซ่บๆจัก
อืม
ไปได้รถ
บ่ข้าวบ่
เอ้า
ไปเลยเพื่อน ไปเลย
แต่ว่าอ้ายใส่
เรื่องก่อนก็ได้
พริกไข่เด้ ครับพี่น้อง ซื้อลาบเป็ดให้เพิ่นเพิ่นก็บ่อยากกินเพิ่นอยากกินต้มกบ หลายเรื่องอีหลี
ต้องใส่ไปมะขามก่อนเอากบลง
เอ้าคือว่าเปิดไฟ
ฮะ
หวาน โอ้ยนึกว่าแก๊สเบิด <laughs> กำลังสิเอิ้นหวาน มันสิคาวบ่คันว่าใส่ใบมะขามอ่อน
ว่าใส่ครับมันจะก้มใส่ ฟังก่อนฟังก่อนมันสิ
บ่ใส่ทีหลัง
มันสิก้มยังใส่
ใส่กบก่อนไหมบักคามมันบ่ได้
มันสิคาวบ่
มันข้าว
แต่ว่าไก่ย่างก่อนเด้ล่ะย่างก่อน
ข้าวเดียวเบิดข้าวเดียวเบิดบ่
มันได้อยู่
บ่
แต่ว่าถึงสูตรมันแท้ๆนะ
บ่
ใส่สมก่อน
ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ยังไงมันน้ำเดือดจะเอากบลง
ข้อยบ่เคยเฮ็ดแต่ว่ามันข้อยต้มเครื่องแล้วก็น้ำเดือดแล้วข้อยจั่งเอากบลงอะนะข้อยก็ว่ามันจั่งเอาใบมะขามใส่อะนะข้อยย้านมันเปื่อย
บ้านข่อยบ่ได้ใส่บักพริกแต่
บ่
เจอแจ่วบ้านเดียวคือกันนี่บ่ไอ้สิเฮ็ดแจ่วจ้ำ
มันจะพูดว่า
ตาออกมา
เอ้าเจ้าก็เอากบขึ้นมาชิมมันก่อนติล่ะ
มันหนา
อันกบพอสุกแล้วบ่ฮะ พอแล้วบ่ปานนี้
อีกจักหน่อยมันเปื่อยก็ได้
กบน้อยมาต้มเฮิงก็ได้เพื่อน
ชิมรสชาติเบิ่งมันส้มบ่
โอเคแล้ว
บ่
งานบ่เปื่อย
ข่อยหอมข่อยจนน้ำลายแตก
คนตรงนิ่มแนวนี่
ใส่ผักกะแยงครับพี่น้องป้าสุดยอด อืม วัด
ตกดิ้นแบบก่อน
โอ้สุดยอดกระป๋องดี
ปาด
โอ้มาเรียกมาเลย โอ้สวัสดีครับ
เออมาเถอะ
ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว
ตัวตึงตัวตึง
ขอบคุณสำหรับกบสนับสนุน
ขอบคุณกบนะทรงหลายๆครับ
คนหากินหมา
คั่วพร้อม
บ่ได้กินง่ายๆได้ใดคันบ่แม่นผ่านบ้านไปหาเนาะ
เออ เออ
ผ่านป่าผ่านป่า
ต้มกบพี่น้อง อยากซิมน้ำเบิ่งครับแต่ว่าผักกะแยงสุดยอดเลยกิน
ไปพ่อก็โดนมากินพ่อกันเลยพ่อจะได้มา ไปไปไป
เผ็ดแต่ว่ากินสุดยอดเลยกินผักกะแยง
เติมน้ำใช่ป่ะ
บ่พอดี
เพื่อได้สดน้ำเด้
ต้มกบพี่น้อง
เขาบอกจะซิมน้ำอย่าซิมตอน
เฮ้ยคนก็สิฮุบแต่ตอนนี้ซื้อเอ้ยสิฮุบแต่น้ำมันซื้อ
ติดต่อแล้วน้ำลายไหลเดี๋ยว
เออข่อยน้ำลายไหลไหม แซ่บ แต่ว่ารสชาติสุดยอดเลย
โอ้แจ่มเลย สุดยอดสุดยอด
เออ
ลองข้อที่ยังบอก
เออ
เอ้ย The best
เดี๋ยวเด้อ
แสบตา กำลังจะขับรถกลับบ้านครับพี่น้อง เฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดต้มกบให้เขากินครับให้คำสีป่ง บ่กล้ากินครับ ผมบ่กล้ากินกบ ซื้อ แนวกินไปฝากเพิ่นเนาะครับบ่ เพิ่นบ่ได้มาบ้านนะครับเพราะว่าเพิ่นมาน้อยมื้อแล้วก็มาหลายคน ว่าเกรงใจแล้วครับว่าสิมาบ้าน ก็เลยนอนบ้านนั้นนะครับเพราะว่ามันก็หลายคนเนาะครับเนาะ ก็ มื้ออื่นก็สิพ้อกันอยู่หม้อง <coughs> ตรงซีเมืองครับ โฮมเทียนยามมื้อแลงครับประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละครับแล้วก็จะเริ่มแสดงแสงสีเสียง ยามมื้อแลงมื้อวันที่ 1นะครับ 6 โมงแลงนะครับ <coughs> ผู้ใดอยากมาเที่ยวกับท่านด้วยครับเพราะว่าแห่ใหญ่วันที่ 2นะครับ แห่ขบวนใหญ่วันที่ 2ตอน 8 โมงนะครับ เป็นต้นไปนะครับ28ขบวนครับ ผู้ใด มักเป็นแฟนคลับขบวนใดวัดใดนะครับ ก็มาได้นะครับมาตอนนี้ยังทันนะครับ ตอนนี้ก็มื้อเช้าเลยนะสี่โมง โอเคครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสิขับรถ ต่อก่อนครับ อีก20 กิโลฮอดบ้านครับ ออกมานี่ก็5 ทุ่มแล้วครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ